สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสัน เอส เค ช่วยอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งมาพร้อมกับรถ Nissan Kicks e-Power นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น V ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ และตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วค่ะ หรือว่าจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และมีชุดแต่งให้รอบคันนะคะ ก็สามารถเลือกแคมเปญได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจบที่แคมเปญนะคะ รถเก่าแลกรถใหม่นะคะ ลูกค้าใช้รถนิสสันอเมร่าอยู่เป็นลูกค้าเก่าของทางนิสสันนะคะ ได้ส่วนลดเพิ่ม สองหมื่น บาทด้วยนะคะ หรือว่าใครเป็นข้าราชการนะคะ ก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะเพิ่งติดตั้งชุดแต่งชุด Maximus จี ที สวยๆแบบนี้นะคะเพิ่งจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ชุดแต่งชุดนี้สวยงามแค่ไหนนะคะ ไปชมกันค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับชุดแต่ง Maximus จี ที นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ตรงชายด้านล่างก็จะมีติดสติกเกอร์สีแดงให้นะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ สำหรับไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ รุ่น V ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วค่ะ ตามมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ รุ่นนี้ล้อแม็กนะคะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กนี้ลายนี้นะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ แล้วก็ลายสวยงามมากๆนะคะ รุ่นนี้เลย สำหรับรุ่น V รุ่นนี้นะคะ ยังมามาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะคันนี้ค่ะ สามารถดูกล้องได้จากภายห้องโดยสารนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังดูได้หมดเลย เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในขณะถอยจอดนะคะ แล้วก็สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ นี่เลยค่ะ สีดำด้านตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Maximus นะคะ แล้วก็ชายตัวนี้นะคะ ติดสติกเกอร์สีแดงสวยๆแบบนี้ให้เลย คันนี้ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ แล้วก็เพิ่งติดกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สำหรับไฟท้ายรุ่นนี้ ไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็สำหรับสปอยเลอร์ค่ะ มีให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ คันนี้ก็แถมให้นะคะ สปอยเลอร์สวยๆแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวก็สำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเป็นท่อคู่ทั้งสองฝั่งเป็นท่อสเตนเลสนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ตรง diffuser ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้จะมีติดสติกเกอร์สีแดงให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยทั้ง สี่ จุดนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมภายโดยสารกันค่ะ ชมภายโดยสารกันต่อนะคะสำหรับรถยนต์ Nissan Kicks รุ่น V นะคะ เริ่มที่แผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มีไฟ Ambient Light มาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง เจ็ด สีนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เปลี่ยนอีกทีหนึ่งจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีขาว สามารถเปลี่ยนได้ถึงเจ็ดสีนะคะ นี่เลยค่ะ ก็นี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ผึ้งก็เปลี่ยนติดตั้งให้เหมือนกับไฟสองเท้านะคะสำหรับรุ่นนี้ผึ้งแถมให้ลูกค้านะคะ เดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีติดตั้งมาให้นะคะ คันนี้แถมเพิ่มให้กับลูกค้าไปนะคะ และสำหรับรุ่น V รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานแล้วนะคะ เบาะหนังแท้แบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลย คอนโซลก็เป็นหนังนะคะ เบาะหนังก็เป็นหนังที่พักเท้าแขนเป็นหนังหมดเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็มีกล้องรอบทิศทางแบบนี้นะคะ กล้องก็มองซ้ายมองขวาหน้าหลังได้หมดค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้ขณะเราถอยจอดนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Air Auto นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มีปุ่มกดสตาร์ทนะคะ นี่ค่ะคอนโซลเกียร์สวยๆแบบนี้เลยสำหรับรถไฟฟ้าของเรานะคะ กุญแจเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจ Intelligent Key ค่ะสวยๆแบบนี้เลย คันนี้ภายห้องโดยสารผึ้งก็แถมกล้องบันทึกเหตุการณ์ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับใครที่สนใจรถไฟฟ้าอยู่และแบบว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องหาที่ชาร์จนะคะคันนี้สะดวกสบายขับใกล้ไกลได้หมดค่ะ ไม่ต้องไปรอหาท่านรอหาที่ชาร์จนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ใช้ Nissan Kicks e-Power ของเราได้เลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นกลางค่ะ รุ่น V ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ แล้วโปรโมชั่นดีมากๆนะคะ ใครเป็นลูกค้าเก่าได้ส่วนลดเพิ่ม สองหมื่น เป็นข้าราชการได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ด้วยนะคะ ก็นำรถเก่ามาแลกรถใหม่ได้นะคะ ก็ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนซีเรียสเรื่องดอกเบี้ย อยากได้ดอกเบี้ยศูนย์มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถทักมาสอบถามผึ้งได้นะคะ ก็วันนี้นะคะฝากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผึ้งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ